แน่นอนเพียสยูฟูยูทูปสคริปโฟร์เดอะสองพันยี่สิบห้าฮุนไดปาลิสเซต์เทเลอร์โฟร์ยูลักเชอรี่คาร์ชานแนลอินโทรเฮลโล everyone welcome back to the channel luxury car today เมื่อ diving into the สองพันยี่สิบห้าฮุนไดปาลิสเซต์เอฟฟูไซเอสยูวีด้านแบรนด์โมเดิร์นลักเชอรี่แอดวานเทคโนโลยีแอนด์ powerful performancewhether you looking for a stylish family vehicle or a refined road warrior The Palisade deserves your attention. Let's get into its exterior. The 2025 Hyundai Palisade makes a bold statement with its refreshed exterior design. At the front, you notice a larger, more aggressive g r l l e flank e d by sleek LED headlamps and vertical daytime running lights, giving it a futuristic yet commanding presence. The sculpted body line flows smoothly toward the rear, where you find a redesigned bumper and striking LED tail lights. สไตล์ยิชลอยวิวอัพทูยี่สิบインเชสและเอฟลูดติงรูฟดีไซน์แอดเอพรีเมียมทัดอิสเคลียฮุนไดแฮสฟอร์คิวส์ออนซับซิสติเคชันแอนด์พรีเซนต์อินเทียร์ไทยแลงเกภายในของฮุนไดป i ิเ l ต s a d e มีความหรูหราและทันสมัยมากวัสดุตกแต่งเป็นระดับพรีเมียมพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและเบาะนั่งที่นั่งสบายทุกตำแหน่งเหมาะกับครอบครัวหรือผู้ที่ชอบความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง p e r f o r m ร n แ e นต์อันเดอร์เ The 2025ป a l i s a d e c ิ m i A 3.8 Liter V6 Engine d e l i v e r i n g around 291 horsepower and of f torque. Its m a t t e d to an 8-speed automatic transmission, providing smooth acceleration and a refined ride. Whether y o u cruising on highway or taking on road terrain, the optional all-wheel drive system e n s u r e confidence and control. Hyundai also o p t i m i z e the suspension for better comfort and stability, making this SUV a joy to drive. เซฟตี feature, feature, assist, warning, alert, assist, bag, ้ฟีเจอร์ฮุนไดคอนติเนียร์ทูอิมเพรสวิดอิทเซฟตี้สวีดเดอร์ปริเสตอินคลูดฟีเจอร์ไลฟ์ฟอร์เวลด์คอลิชันอวัยเดนแอสเซสไลท์สปอร์ตคอลิชันวอร์นิงเฟรียครอสทราฟฟิกอัลเลอร์ดเลนคิปปิ่งแอสเซสแอนด์สมาร์ทครูซคอนโทรลวิดสต็อกแอนด์กอลเดอร์เอสยูวีอีส์อัลสโวลอิคุปเปตวิดมัลติเพลตแอร์แบกเอเซราวีลโมนิเตอร์แอนด์แอนด์แอดวานซ์ไดรเวอร์แอทเทนชันวอร์นิงซิสเต็มอิทส์วิลนอตจัสฟอร์ ยูนิคเซนลิงพอยต์วอทเซ็ตเดอะสองพันยี่สิบห้าปริเส็ดอพาร์ทเฟิร์สเดอะเบลนเดอร์ออฟลักชูเรอรี่แอนด์อัพฟอร์ดดิบิลิตี้พรีเมียมฟีเจอร์แอดเอคอมเปติทิฟไพรส์เซคันด์อิตสปาเชียสามโรลเลเยอัลแอคคอโมเดตอัพทูแปดผู้สังเกตความสบายเติร์ดเดอะอินทุติยทีฟอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มวิดดูอัลสิบสองจุดสามอินสกรีนแอดเอฟุตูริสติกวิเบฟในนอลลี่อิตคิร์ ปรีไฟไรด์แอนด์สโอลิดบิลค์คุณภาพแม็กอิตเอสแตนดาร์ดในอิฐเซกเมนต์ไพร์ซปริซิ่งโฟร์เดอร์สองพันยี่สิบห้าฮุนไดปริสเซดสตาร์ตราวสี่หมื่นหนึ่งพันดอลลาร์โฟร์เดอร์เบดทรีมไวน์ฟูลลีโหลดเดตโมเดลแคนโกลอปทูห้าหมื่นห้าพันดอลลาร์จีเวนเดอะลักชัวรี่แอนด์เทคโนโลยีอิตออฟเฟอร์อิตส์เอกรีดวัลูโปรโพเซชันในเดอะฟูลไซส์เอสยูวีคาเทกอรีคอนคลัชชั่นทูแรปอัพเดอะสองพันยี่สิบห้าฮุนไดปริสเซดอิตส์เอพาวเวอร์ฟูลมิกซ์ออฟ เซฟตี้,คอมฟอร์ตและเทค,อีทส์อิเดียลสำหรับครอบครัวและลักชัวรี่ซีเกอร์ที่ต้องการพื้นที่โดยไม่ต้องเสียสละในด้านดีไซน์และนวัตกรรมถ้าคุณอยู่ในตลาดสำหรับเอสยูวีพรีเมียม,เดอร์ปาลิเซชชุดจะต้องอยู่ในรายการของคุณแน่นอนตั้งสำหรับการดู,อย่าลืมกดไลค์,สมัครสมาชิกและกดไอคอนระฆังสำหรับการรีวิวลักชัวรี่รถทุกปีบนลักชัวรี่คาร์ซีอูเน็กทาม let me know if you want this script translated fully into thai or japanese or if you'd like to turn it into a viewer-friendly format